ดีจ้าพี่น้องจ้ามาราจามาราจาสุกญญาชาแนลเลี้ยนลูกหูน้ำกันกับมาคือเกาเด้อจ้ามันนี่จ้าพี่น้องมันนี่สุกญญาสิพาพี่น้องมันเลี้ยนลูกหูน้ำกันเรื่องขนมปังนอจา้ามันนี่สุกญญาสิพาพี่น้องใหขงง้ขนมปัง้อจ้าพี่น้องขนมปังอ่ะเฮดจา้จาจ้าตามมาเบิ่งแลวจาว้ามาต้มสมของสุกัญญามีอย่างแน่นนะจน้ะเนาะมีเฮดจ้าพี่น้องมีน้ำมันมะก,กอกจาก้า มีเกลือจ้ะมีน้ำตาลจ้ะมีลิเอวิโต้จ้ะลิเอวิโต้นี่อ่าอ่าก็อ่าเขาเรื่องเรเอวิโต้เฟสเฟสโคนะจ้ะเนาะเห็นปะจ้ะลิเอวิโต้เฟสโคอันนี้อ่าก้อนนึงนี่ยิมหักกำเนียนะพี่น้องเขาใส่เทลซี่กำซี่กัมนื่งจากพี่น้องเฮ็ดขนมปังได้หลายอย่างจ้ะเฮ็ดขนมปัง เฮ็ดขัวซ้อมสุรัญยาเฮ็ดเลยจ้าแม่เขาต้องทำนอันเอาลีเอวิโตน้าจ่ายใหอาหารหายียก้อนนะาจ่ายพี่น้องมาเบิ่งอ่ะ เป็นยีสต์ผมอยู่บ้านเขาก็ใส่ประมาณเนี่ยสิบกรัมด้อพี่นอ้องสิบกรัมต่อสองร้อยสิบกรัมต่อสองแป้งสองร้อยห้าสิบสุขภัณฑ์แห็ดแป้งให้สองร้อยห้าสิบจานอันนี้อันอะยีสต์สดเนี่ยอ่ายีสต์สดนี่ไม่ต้องใส่หลายจานใส่ได้หลายเทื่าน่ะเกลือ,อย่าเพิ่งใส่ด้วยพี่น้องเกลือต้องใส่ที่หลังลจา้าเแล้วก็น้ำอุ่นจ้จพี่น้องน้ำอุ่น สองล้อหาสิบสองล้อหาสิบแต่สกยัดค่นไใส่เบจยดสกนยเสียนเอารนังตาใส่ก่อน,อนอจ้ะเิดอหนังน้นให้ยืดนตาลหนึ่งช้อน มันสองช้อนชาสามหลดหนึ ool ool so ่งช so ้อนโต๊ะหนึ่งช้อนโต๊จาาแต่สุกยะญาี่ข้านน่นอีต้อนพอพี่น้องมามิตรตาสร้างสร้างง่ะอันพี่น้องกาอันกาเอาเลยละจ่ะคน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 ใส่แป้งน้อยนึงจากพี่น้องใส่นนะแป้งสองหสิบกรัม 人家发来了的。 ใส่เกลือเพื่นมากอันเข้มแนวสกุลยาใส่อันสองช้อนซ้าก็ต้องพ่นนะจ๊ะพี่น้องพ้นหนวดมนันต้องขัดเพียร <laughs> ขนาดนี้ได้แล้วด้วยพี่น้อง ม่ <Happiness. S 2> ต้องเละจนเป็นน้ำแต่ว่าก็ต้องเป็นก้อนลายนาจะาให้ขนมปังคล้ายๆกับแป้งพิซซ่าแบบน้ำนมมาจ่าพี่น้องจ้าวันนี้เขาก็จะพักแป้งในก้อนนะจ่ะพี่น้องให้มันอันอันนี้ต้องพักแป้งพักแป้งไว้อกลับทุกชั่วโมงนะจ๊าพี่น้องอันนี้คล้ายคห้ายกับคล้ายคล้ายกับแตั้งโก้จ่าได้ชั่วโมงนเขาก็มากลับแป้งที่นั่นนะจ่ะเวลาเวลากลับแป้งกลับแบบนี้นะจ่าขึ้น เดี๋ยวสัญญาพักแป้งก่อนนะจะเดี๋ยวเขามาเห็ดกันต่อจ้าพี่น้องเพราะได้ชั่วโมงนึงแล้วเขาก็มากลับแป้งนะจ้าพี่น้องเห็นไหจ้าเห็นมากันกับแป้งเห็นไหมจ้า ฟ้าหมอติบใบยังซีนนะมันแล้วก็เอาผ่าส้นน้ำอุ่นของพายุเนียมันเย็นนะคมให้มันขึ้นไงไว้มันยาหอสองชั้นเลยคนะ <c oughs> อีกชั่วโมงหนึ่งเขา,าก็มากลับอีกจ้ะพี่นอ้อง จ้า,าพ link, <ov> <gen> ี่น <cc uncle> <BC> ้องสุกัญญากระพักแป้งไว้สองชั่วโมงแล้วจ้าขึ้นอ่าเวลาหน้าเขาก็กลับนะจ้าจังสุกัญญาที่เดินเบิรงนะจ้าวันนี้ครับเขาไม่เห็นขนมก้อนขนมปังนะแม่จ้าใส่เห็ดนะจ้าพี่น้องมีเห็ดสุกัญญาสับไว้แล้วนมพี่น้องแล้วะ ย้ายจากก้อนหน่งสองสามสี่ห้าจม<ะ>ีเห็นว่าจับพี่นั่ง สัญญานิ่มได้จ้ะพี่น้องเาก็ไปวางจ้ะกุิอนด์ตุี่ี่นู้แตมสานการราแล้วพี่น้องนมเทมพี่น้องอรอเขาก็ทีพักแต้นแล้วเฮ็ดเออท็ดแล้วพิซซ่าเฮ็ดเมริกัด้จ้ะพี่น้องเทดง่ายจ้ะว่าเื้อตออบได้พี่ ดี๋ยวนี้สุกัญญามาขนมปังเราด้จ้ะถ้าเห็ดเองนะจ๊ะพี่น้องไปซื้อเขาอยุอาขนามเมื่งขนมปังพี่น้องเอ้ไปซื้อเขาค่ะอันกิโลนึง่ะสิบยูโรกว่าพี่น้องวันนี้สุกัญญาอยากให้ขนมปังก็งต้องซื้อหรอกจ้ะตามีสุาากัญญามักสุกัญญาเก็บรดอยากกินขนมปังยังกระได เสร็จแล้วค่ะให้ด้วพี่น้องได้เกียรติโต้หน่อยจ้าพี่น้องหลังจากที่ห่อร้อนขนมปังอันเข้าขึ้นกันซองเท่าน่าจะสุนัขยากสิมาผัดเผ็ดจ้าพี่น้องม่นี่กินอัน네ผัดเผ็ดกับขนมปังจ้าแล้วก็มันฝรั่งกับไอ้มันฝรั่งอบกับไอ้มะเขือ อยเ่าจ้ะอย่างงัจะเห็นนั่นพี่น้องเนาะสุกัญญาง่ายสไตล์สุกัญญาจ้ามื่อกี้อ่ะสุกัญญาก่ะชิมอ่าถ้าพี่น้องมาผัดเห็ดน,นะจ้ะอิตาลีเขาผัดเห็ดเขาใส่แยงแน่นนะจ้ะพี่น้องผัดเห็ดกับไส่ตั้งแต่เห็ดเด้่พี่น้องกระเทียมหอมเขาก็บไม่เอาเนาะจ้าปกติเขาจะใส่อานะเพราะอ่าโจบขเขาก็ใส่วีโน่แต่ว่าอ่ามื่อกี้อ่าวีโน่หรือไวสุกัญญ,ญาเมื่อีนะจ้ะ sopra questo tipo di rischi okay? eh, ascoltato nella playlist assieme a tutte le altre sicuramente un pochino sì, si si da questo punto di vista sentito a sé stante è comunque un mix corretto ma è sempre una cosa che no, sì, un non si può dire ma assieme agli altri che ci sono anche il basso della vita eh, มัน,น,นหนเราก็ใสเห็ดไปที่นองผัดเห็ดอ,อิตาลีง่ายพี่นองเลยขอปลใส่เองแบบแกะกุ้เก่าพี่นองตัวกันยัดชิ้นแล้วน,นะะ่จจะ าจากพี่น้องดีว่าจากพี่น้อง,องเห็นล้วสิิตรี่ต้องเติมองอันอันนั้นเตือนื่องปอกื่องปุ่งางนมาจะ้ะกินกับขนมปังพี่น้องหอมห่วยห่วยพี่นอ้อ,อ,ไวไวนองเอ้ยดาดูเขากระดสุกแล้วจ้าพี่น้องผัดต้งไหลายยุบลรวได้น้อยเดี๋ยวพี่น้องผัดโดนไหลคนอิตรีเขามากาอ่ะผัดโดนๆน,นะจ้าเคื้องานางจ้าเบื้องบน ขนมปังสุกัญญากระเสียด้ออบลราจะพี่น้องอันใหญ่เ้าจะขึ้นสองเท่าอย่างใหญ่เราสกัญญากระสีอบขนมปังสุกัญญาจ้าสุกัญญาก็ไอ้สิอบขนมปังลราจะพี่น้องใส่ออริกาโนะกรโรยด้วยน้ำมันมะกอกผสมัน้ำปลางมาจ้ะจ้าพี่น้องสุกัญญาก็สิอบอ่าอยู่ที่ความร้อนสองร้อยองศาเนาะจ้า ตั้งไว้ที่พัดลมบนล่างนะจ๊ะเนาะอบ3าสิบนาทีจ้าพี่น้องจ้าเสร็จแล้วจ้าพี่นอ้องมะเขือสุกัญญามันพลังขนมปังผัดเห็ดนะจ๊ะของสามีสุกัญญาก็มาย่องเนตรมันปลังขนมปังผัดเห็ดนะจ๊ะืมนอนี้บ่มีเนื้อสัตว์นะจ้ะพี่น้องจ้าพี่น้องม่กินน้ำกันจ้าปันตรายป่าจ้าพี่น้องขนมปังสุกัญญาจ้าขนมปัง ขนมปังอยูนยก็อร์ป้าเนทคอนปุ้งกี่เนจ้าะเนะอ่าขนมปังบ้านเขากะขนมปังกับเอ,อกับเ็ดเนจ้ะขนมปังขนมปังเฮดจ่ะ,ะพัดเ็ดพร้อมอเ็ดขนมปังเห็ดพร้อมจ้ะหอมหอมพี่น้องเอ้เฮดเดอจ้าพี่น้องอแซ่บจ้ะได้วิตามินแท้ในรูใไ้เต้าเอากินพี่น้อง ก้นยูนิ่เขาก็เป็นเบาหวานเพราะว่าเขาไม่ค่อยกินเข่าลายด้วยพี่น้องด้วยเขากินขนมปังจ้ามากินน้ำกันจ้าเมลเชิ Buôn cân chá, phí nón Buôn, Nam Marito Xếp, xếp, buôn, buôn Rồi, súc kìa, buôn để mình chá Phí nón, cân nôm nôm, nôm, phí nón bớt ngay, ngay, phí มืน่อนี้สุกินะกินขนมปังแค่นขอดเนียวจ้ะแต่ว่ากินกบอัอนอนน้ำพริกพร้อมเลยจ้ะมื่อนี้บราบบราบาอืมนุ่มมากอดนุ่มฟ้าฟนาแกับน้ำพริกนุ่ม Sulla sua maggioranza il Movimento 5 Stelle, no. che, se voleva avanti con il governo era complicato a fare. Introduco solo un elemento politico e poi concludo. Più eh, Giorgia Meloni segue l'agenda degli altri sulle questioni economiche e più incredibilmente il Partito Democratico va... Ma se dobbiamo fare i conti li dobbiamo... Vabbè. tutti. No. tutti, va tutti, tutti. Eh, io capisco che eh, Giorgia Meloni... Mmhm, các bạn đã biết, ma túc đáo mãi. Hè, cento di pil. Mmhm, anh ạng đã chứng khoán. Cento di pil nel 2022, ci sono novecentomila posti di lavoro, c'è quasi milione di tonnellate. มันนี้เพ่อเด้กหญิงวัยเจ้าพี่น้องอากาศบริสุทธิ์ย่พวกไปซื้อของมั่นนี่ยทำขนมปังกับพิซซ่าให้เพื่อนกันนะพี่น้องอันนี้แบบพิซซ่าแบบหนานุ่มจ้ะ เป็นพวกขนมปังเขาจะใส่กอ,อกจ้ะพี่น้องถ้าเป็นพวกอ่าเัราะซองนันเป็นขนมเนี่ยเขาจะใส่เนยจ้ะน้ำพริกพี่น้องกินขนมปังน้ำพริกก็าบาเบเกิลเขา i tassisti quando ha cambiato via sul posto, ha fatto arrabbiare i balneari, ha fatto arrabbiare anche le partite ha fatto arrabbiare il costruttore ha fatto arrabbiare piccole imprese, c'è un problema di regola, Sì, nonostante questi sondaggi e le intenzioni di uso restano abbastanza stabili, anche di questo parliamo per un momento con 400, ma noi facciamo vedere che in queste cose. Ancora realtà è data perché altrimenti diventa tutto un gioco. จ้าพี่น้องเป็นยังไงจ้าหลังจากที่เบิ้งสุกัญญาผัดเหเ็ดกับเพชรขนมปังเห็ดแล้วนะจ๊ะเนาะเห็ดเรือจ้าขนมปังเห็ดง่ายๆจ้าพี่น้องขนมปังเห็ดก็ได้แซ่บจ้าพี่น้องได้วิตามินอ่าบีสิบสองย่างดีเลยจ้าพี่น้องจ้าหลังจากที่เบิ้งสุกัญญาเห็ดสุกัญญากินแล้วนะจ้าพี่น้องวันนี้เขาก็มาเรียนรู้หวคำศัพท์อิตาลีนะจน้ะเนาะ ว่าคำศัพท์อ่าที่อว่าอาหารที่สกัญญาเฮดมัอนี่คนอิตาลีเขาเอินว่าอีหยังแน่นะจน๊ะเนาะเราอ่านแปลเป็นไทยเขาว่าจียงได๋น่ะจ้ะเนาะจ้ามารวกคำศัพท์คำแรกเลยจา้าหนึ่งนะจ๊ะแป้งสาลีนะจ๊ะแป้งสาลีคนอิตาลีเอินว่าฟาลินาดีกาโนสองจา้าเกลือจา้าคนอิตาลีเอินว่าซาเล่สามจา้า น้ำตาลจ้าคนอิตาลีเอิ้นว่าซกเปโรซีจ้าน้ำมันมะกอกจ้าคนอิตาลีก็เอิ่นว่าโอริโอดิโอรีวาห้าจ้าน้ำคนอิตาลีก็เอิ้นว่าอากว่าหกจ้าเหตคนอิตาลีก็เอิ้นว่าฟุงกีเจ็ดจ้ามายองเนสนะจ้ามายองเนสคนอิตาลีก็เอิ้นว่ามายองเนส แปดจ้ะมันพลังเนะจ้ะคนอิตาลีเขาเอิ้มรับปัต,ตาเต้เก้าจ้ะมะเขือจ้ะมะเขือคนอิตาลีเขาเอิ้นว่าเมลันซานะ่าสิบจ้ะโอลิกาโน อันนี้อิตาลีเอิญน,นะจ๊าออลิกาหนอแต่ว่าประเทศไทยสุกัญญาเอิรนสุกัญญาพูาพว่าเขาเอิญไว้อ,อย่างนะจ้านี่นะจ้าสิบเอ็ดจ้าเปรเซโมโลเปรเซโมโล,โมโลที่สุกัญญาพี่น้องเบึงคลิปก่อนนะจ้าที่ว่าคือต้นฟักตั้งโอน้นะจ้าเนาะสิบสองจ้ายีดจ้ายีดคนอิตาเลียนเอิญว่า รีอวิตโตจ้ามื่อนี้สุกัญญาเห็นได้กินกับมิซอนผสมซม,มี่นะจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณนะจ้าที่ติดตามสุกัญญาตั้งแต่ต้นจนจบนะจ้าขอบคุณที่ติดตามมาตลอดแล้วก็ยังไงยังไงก็ฝากกดไลค์กดแช,ชร์กดติดตามสุกัญญาชาแนลเล่นลูกมูน้ำกันนะเด้อจ้าอย่าลืมกดกระดิง่งกดซับสไครต์กดไลค์กดแชร์ให้นาเด้อจ้า จ้าเมื่อนี้กะท่านี้นะจ้าสวัสดีจ้าเช้าเช้าเช้า